องค์เทพเจ้า ฮก ลกซิ่วมีผลต่อพลังงานฮวงจุ้ยหรือไม่ ควรตั้งไว้ในตำแหน่งใด การตั้ง ฮก ลกซิ่วไว้ภายในบ้าน เป็นความเชื่อที่สืบทอดกันมาจากประเทศจีน ที่มีความเชื่อว่าเทพเจ้า ฮก ลกซิ่วจะดลบันดาลความสุขให้เกิดขึ้นภายในบ้านหลังนั้น จึงได้มีการนำองค์เทพเจ้า ฮก ลกซิ่วมามอบเป็นของขวัญให้เจ้าของบ้านในวันขึ้นบ้านใหม่ จึงทำให้หลายๆท่าน ที่มีองค์เทพเจ้า ฮก ลกซิ่วที่บางท่านอาจจะบูชาโดยไม่ทราบประวัติความเป็นมาว่า เทพเจ้า ฮก ลกซิ่ว ที่ตั้งอยู่ภายในบ้านมีความเป็นมาอย่างไร ประวัติของ ฮก ลกซิ่ว ฮก ลกซิ่วเป็นเทพเจ้าจีน3องค์ ที่เป็นสัญลักษณ์ของโชคลาภความมั่งคั่งและอายุยืนยาว ตามความเชื่อของชาวจีน โดยแต่ละองค์มีลักษณะและความหมายเฉพาะตัว 1. ฮก เทพเจ้าโชคลาภและความสุข เป็นสัญลักษณ์ของความสุขและความเจริญรุ่งเรือง เชื่อกันว่าได้รับอิทธิพลจากขุนนางจีนในสมัยราชวงศ์หมิง ที่ได้รับพรจากจักรพรรดิให้มีตำแหน่งสูงส่ง มักถือคัมภีร์หรืออุ้มเด็ก สื่อถึงความสมบูรณ์ของครอบครัวและความสุขภายในบ้าน 2. ลก เทพเจ้าความมั่งคั่งและอำนาจ เป็นสัญลักษณ์ของโชคด้านการงาน ความมั่งคั่ง และความเจริญก้าวหน้า โดยเชื่อกันว่ามีต้นแบบจากขุนนางผู้มีอำนาจในราชสำนัก ที่มักถือคทาหรือทองคำสื่อถึงตำแหน่งสูงส่งและความร่ำรวย 3. ซิ่ว เทพเจ้าแห่งอายุยืน เป็นสัญลักษณ์ของสุขภาพที่ดีและอายุยืน มีลักษณะเป็นชายชราผู้มีศีรษะโต หน้าผากสูง และหนวดเครายาว มักจะถือผลท้อ หรือไม้เท้าที่มีนกกระเรียนเกาะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการมีชีวิตยืนยาว ความสำคัญในวัฒนธรรมจีน คนจีนนิยมตั้งรูปปั้นหรือภาพของฮกลกซิ่วไว้ในบ้านหรือที่ทำงาน เพื่อเสริมสิริมงคล ถือเป็นของขวัญยอดนิยมในงานขึ้นบ้านใหม่ วันเกิด หรือเทศกาลตรุษจีน การเรียงลำดับมักจัดให้ฮกอยู่ด้านซ้าย ลกอยู่กลาง และซิ่วอยู่ขวา ฮกลกซิ่วเป็นเทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์ และสัญลักษณ์ของความเป็นสิริมงคล ที่ชาวจีนนับถือมาแต่โบราณ 1. ฮกลกซิ่วในฐานะเทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์ ในความเชื่อของชาวจีน ฮกลกซิ่วเป็นเทพเจ้าที่มีพลังศักดิ์สิทธิ์ สามารถดลบันดาลให้ผู้ศรัทธาได้รับพรด้านโชคลาภ ความมั่งคั่ง และอายุยืน ผู้คนมักบูชาและอธิษฐานต่อท่าน เพื่อขอพรให้ชีวิตมีความสุข สมบูรณ์ และปลอดภัย มีการทำพิธีไหว้บูชาในวันสำคัญ เช่น วันตรุษจีน หรือวันมงคลต่างๆ 2. ฮกลกซิ่วในฐานะสัญลักษณ์แห่งความสมบูรณ์ในครอบครัว ฮกลกซิ่วไม่ใช่เพียงเทพเจ้า แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของ3สิ่งที่ทุกบ้านควรมี ได้แก่ โชคลาภ ความมั่งคั่ง และอายุยืน บ้านเรือนและธุรกิจ มักจะตั้งรูปปั้นหรือภาพวาดของท่านไว้เพื่อเป็นสิริมงคล การมีฮกลกซิ่วในบ้านเปรียบเสมือนการตั้งเป้าหมายว่า บ้านหลังนี้จะต้องมีความสุข ร่ำรวย มีสุขภาพแข็งแรง ดังนั้นฮกลกซิ่วเป็นได้ทั้งเทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนนับถือ และเป็นสัญลักษณ์ที่เตือนให้ทุกคนในครอบครัว มุ่งสู่ความสุข ความเจริญ และอายุยืนยาว การบูชาไม่ใช่แค่เพื่อขอพร แต่ยังเป็นการสะท้อนถึงค่านิยมของชาวจีน ที่ต้องการให้ครอบครัวมีความสมบูรณ์พร้อมในทุกด้าน การตั้งองค์เทพเจ้าฮกลกซิ่วไว้ภายในบ้าน จึงเป็นเพียงความเชื่อและความศรัทธาของแต่ละบุคคล ที่ตั้งบูชาแล้วเกิดความสบายใจ แต่ไม่ได้มีผลใดๆต่อพลังงานฮวงจุ้ย เพราะพลังงานฮวงจุ้ยคือประจุไฟฟ้าในอากาศที่ไหลทำมุมกับแกนองศาแม่เหล็กโลก เข้าสู่ภายในตัวบ้าน จะตั้งองค์เทพเจ้าฮกลกซิ่วหันหน้าไปทิศทางใดก็ได้ จะตั้งแยกหิ้งกับศาลตี่จูเอี๊ยะหรือตั้งไว้ในห้องเดียวกันอยู่เหนือศาลก็ไม่ได้ส่งผลใดๆ ขึ้นอยู่กับพื้นที่ใช้สอยภายในบ้าน แต่ถ้าอยากตั้งขอให้ตั้งด้วยความศรัทธา อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมและดูสวยงาม เพราะแรงศรัทธาอาจจะนำพาให้เราได้อาศัยอยู่ในบ้านที่มีพลังงานที่ส่งผลที่ดีมาประจุอยู่ แล้วส่งผลที่ดีต่อสุขภาพ การงาน การเงิน และโชคลาภครับ